ต่อที่นี้ไปขอท่านหลาย โปรดสดับมหาสติปัฏฐานสูตรซึ่งเป็นเครื่องปฏิบัติ ให้ยึดไว้เป็นหลักใหญ่ที่จะต้องปฏิบัติต่อไปในเรื่องคนวสีคือประชาเก่า ท่านกล่าวตามพระบาลีว่าปุณะจปรังภิกขเวภิกขุ เสยยถาปิ แล้วก็ปัดเสยยะสรีรังผมขอว่าเท่านี้ ความก็มีว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ เหมือนกับว่าจะพึงเห็นสรีระคือซากศพ ที่เขาไว้ทิ้งแล้วในป่าช้าตายแล้ววันหนึ่ง หรือว่าตายแล้ว2 วันหรือว่าตายแล้ว3 วัน อันขึ้นพองอืดมีสีเขียวน่าเกลียด เป็นสรีระที่มีน้ำเหลืองไหลน่าเกลียด เธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้ว่า ถึงแม้ว่าร่างกายของเรานี้ ก็เป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา คงไม่เป็นอย่างอื่นไปได้จะต้องเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ และได้กล่าวต่อไปว่าภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายเป็นไปภายนอกภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายบ้าง ก็หรือว่ากายนี้มีอยู่ก็เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น ก็เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้ เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยระลึก เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย ย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย นี่ท่านว่าอย่างนี้ สำหรับข้อหลังเป็นวิปัสสนาญาณ เป็นอันสรุปรวบรวมใจความ <coughs> สั้นๆว่าท่านให้พิจารณาเห็นกายเห็นกายนอกกายที่คือว่าคนตาย ที่ตายไปแล้ว1 วันบ้าง2 วันบ้าง3 วันบ้าง ที่เขาทิ้งไว้ในป่าช้า แล้วขึ้นอืดบ้างแล้วก็ต่อมาท่านก็บอกว่าเป็นร่างกายที่ฝูงแร้งกาจิกกินบ้าง เป็นฝูงแร้งเป็นร่างกายที่นกตะคุมจิกกินบ้าง หมูสุนัขกัดกินบ้างหมูสุนัขจิ้งจอกกัดกินบ้างหมูสัตว์ตัวเล็กๆต่างๆกัดกินบ้าง นี่ท่านก็ว่ากันถึงพรรณนาว่าไอ้ร่างกายที่มันตายแล้วเนี่ย มันมีสภาพที่จะทิ้งไว้อย่างนี้ แล้วก็ว่าต่อไปว่าที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า ที่เป็นร่างกระดูก ยังมีเนื้อและเลือดติดอยู่บ้าง ยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่ เธอก็น้อมเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าถึงกายนี้เรื่องกายนี้ก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน ท่านกล่าวต่อไปว่าหรือว่าร่างกายที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้าเป็นร่างกระดูก ที่เปื้อนไปด้วยเลือดแต่ปราศจากเนื้อ ยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่ เธอก็น้อมเข้ามาสู่ในกายนี้ว่าร่างกายก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน หรือว่าท่านว่าต่อไปว่าที่เป็นรากซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า เป็นรากกระดูกที่ปราศจากเนื้อและเลือดแล้ว ยังมีเส้นเอ็นรัดรึงอยู่ เธอก็น้อมมาถึงกายเราว่าร่างกายเราก็จะเป็นอย่างนั้น อีกในหนึ่งที่กล่าวว่าหรือเป็นซากศพที่เขาทิ้งไว้แล้วในป่าช้า คือว่าเป็นท่อนกระดูกและปล่อยหลุดเป็นท่อนๆปราศจากเส้นเอ็นรัดรึง แล้วกระจายทั่วไปในทิศน้อยและทิศใหญ่ นี่เป็นอันว่าท่านให้พิจารณาดูว่าไอ้ร่างกายเนี่ยมันไม่มีอะไรเป็นสาระเป็นแก่นสาร ผมขอสรุปสั้นๆ เพราะว่าถ้าจะว่ากันไปจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันจะยาวเหยียด เมื่อร่างกายของเราที่เกิดมานี้อันนี้ถ้าพูดกันเรื่องศพ ที่ผมต้องนำพระบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง ก็ทั้งนี้ผมปรารถนาอยากจะยกตัวผมในฐานะเป็นพระพุทธเจ้าเสีย ถ้าว่าประเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะคิดว่านี่เป็นคำสอนของผม ผมคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้สอนท่าน หากว่าท่านอย่าคิดอย่างนี้เนี่ยผมไม่มีความรู้สึกอะไร แต่ถ้าว่าบังเอิญผมมีความรู้สึกอย่างท่านคิดแบบนั้นผมก็เลยลงอเวจี ฉะนั้นขอท่านก็จงอย่าคิด ถ้าคิดว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ท่านขาดพุทธรัตนะ ถือว่าขาดสรณาคม ท่านที่เป็นพระอยู่ก็พ้นจากความเป็นพระ ที่เป็นเณรอยู่ก็พ้นจากความเป็นเณร เป็นอุบาสกอุบาสิกาก็พ้นจากความเป็นอุบาสกอุบาสิกา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด เพราะว่าผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าถ้าไปนั่งนึกว่าผมเป็นพระพุทธเจ้ามันก็แย่ ตอนนี้ตัวผมเองก็เหมือนกัน คำแนะนำสั่งสอนท่านทั้งหลาย ที่แนะนำนี่ความจริงเป็นคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่คำแนะนำของผม ผมนำเอาของท่านมาแนะนำท่านอีกทีหนึ่ง นั้นขอท่านหลายจงรับทราบว่าตามที่ต้องนำบาลีมากล่าวให้ท่านฟัง แปลกระท่อนกระแท่นเพราะปัจจุบันทันด่วน ทั้งนี้ก็เพราะว่า เพื่อจะเรื่องคำที่มีความรู้สึกว่าผมสร้างธรรมะขึ้นมาเอง นี่เราก็มาพูดกันถึงพระกรรมฐานข้อนี้ที่เรียกว่านวสีคือป่าช้าเก้า ซากศพมีลักษณะเก้าอย่าง ถ้าจะว่ากันไปมันก็เหมือนกับของที่เราเคยเห็น คือคนตายหนึ่งวันบ้างคนตายสองวันบ้างคนตายสามวันบ้าง คนตายขึ้นอืดมีน้ำเหลืองไหล แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นโชยมาทั้งกาย เมื่อผลที่สุดอาการน้ำเหลืองไหลน้ำไหลไปหมดร่างกายก็โทรมลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก มีกลิ่นสางปรากฏต่อไปหนังก็หมดเหลือแต่เส้นเอ็นรัดลึงกระดูกเอาไว้ ต่อไปเส้นเอ็นก็หมดเหลือแต่กระดูกเป็นท่อนกระดูกยาวเหยียดเป็นรูปของกายกายมันเหลือแต่กระดูก และในที่สุด อาการของกระดูกที่รัดรึงกันอยู่ต่อกันอยู่ก็ขาดออกไปเป็นชิ้นเป็นท่อน เรี่ยรายและก็จมหายไปในพื้นปฐพี อาการอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแนะนำว่าท่านนั้นหลายจงพิจารณาเห็นกายในกาย คือว่ากายของเราเนี่ยต่อไปมันก็มีสภาพอย่างนี้ ในเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเมื่อไร เมื่อธาตุสี่ แตกความสามัคคีกันเมื่อไร ร่างกายที่จัดว่าเป็นเรือนร่างมันก็ต้องสลายตัว ธาตุสี่ก็หมายถึงว่าธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุทั้งสี่นี่มันต้องสามัคคีมีการรวมตัวกัน ถ้าหากว่าธาตุทั้งสี่ยังมีกำลังสม่ำเสมอกันครบถ้วนบริบูรณ์เต็ม 100% ร่างกายของบุคคลนั้นก็เป็นร่างกายที่มีอาการทรงตัว เป็นร่างกายที่ไม่มีโรค ร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากความอ่อนแอ เรียกว่าเป็นร่างกายที่ไม่ต้องใช้ยารักษาโรค กินแต่อาหารก็พอ ทีนี้ร่างกายที่จะเป็นโรคก็เพราะว่าธาตุสี่ธาตุใดธาตุหนึ่งมันหย่อนลงไป ถ้าธาตุไฟลดตัวลงร่างกายก็ขาดความอบอุ่น เนื้อความอบอุ่นมีบ้างแต่ก็น้อยไปความนี้ก็ชักยุ่ง ความไม่สบายกายไม่สบายใจมันก็ปรากฏ นึกว่าธาตุน้ำน้อยลงไปธาตุดินธาตุไฟธาตุลมยังคงอยู่ อย่างนี้ที่เขาต้องให้ยาทางแขนหรือว่าให้น้ำเกลือกันเพราะธาตุน้ำมันน้อย ร่างกายมันก็ทรุดโทรมหมดกำลัง เป็นนั้นว่าถ้าธาตุทั้งสี่ยังคุมกันอยู่เพียงใดร่างกายก็ทรงอยู่ นี่สำหรับคนตาย ธาตุอะไรมันหายไปบ้าง อันดับแรกที่สุดธาตุลมหายไป เมื่อธาตุลมหายไปแล้ว มันก็เหลือแต่ธาตุไฟกับธาตุน้ำธาตุดิน ลมเป็นเครื่องปรนเปรอให้ไฟติด ถ้าหากว่าเราจะไปจุดไฟในที่อับที่ไม่มีลมผ่านไม่มีอากาศไฟก็จะไม่ติด เมื่อได้เข้าไปในถ้ำลึกๆเราถือไฟฉายเข้าไปซึ่งมันมีกระแสไฟเกิดจากพลังงานของถ่านไฟฉาย เราก็ฉายไม่ติดเหมือนกัน นี่ร่างกายนี่เหมือนกันถ้าธาตุลมมันไม่มีแล้วธาตุไฟมันก็ลุกอยู่ไม่ได้ ผลที่สุดธาตุไฟมันก็สลายตัวจะเห็นว่าคนตาย เมื่อสิ้นลมปราณและร่างกายเย็นชืด ธาตุไฟมันก็หมด เมื่อธาตุไฟมันหมดไปธาตุลมหมดไปเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดิน ขณะที่ธาตุลมยังอยู่ธาตุลมประคับประคองให้ไฟลุกมีความอบอุ่น ทำดินให้รับความแห้งความแกร่งพอสมควรพอที่จะต่อสู้กับธาตุน้ำได้ ตอนนี้เมื่อธาตุลมหมดไฟธาตุไฟดับ ดินก็ไม่สามารถจะสู้น้ำได้น้ำก็ละลายธาตุดิน ธาตุน้ำที่มีอยู่ในร่างกายละลายธาตุดินก็ได้แก่เนื้อ ผลที่สุดธาตุดินถูกละลายมาก็กลายเป็นของเละหมดความแข็ง น้ำก็ปูดออกมามีอาการเน่า เนื้อหนังมันก็เละไปหมดเนื้อธาตุดินเละสู้น้ำไม่ได้ เมื่อธาตุดินธาตุน้ำละลายดินจนเละออกมากลิ่นเหม็นก็ปรากฏ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่ขังอยู่ในร่างกายก็ขยายตัว ไม่มีใครควบคุม เพราะดินไม่แข็งดินอ่อนเสร็จแล้วคุมน้ำไม่ได้น้ำก็ไหลออก มันไม่ไหลออกจากทางทวารอย่างเดียวมันซึมออกทุกจุดของร่างกาย แต่ก็เป็นน้ำสกปรก นี่น้ำส่วนนี้มีมาจากไหน เราก็ต้องดูกันว่าน้ำนี่มันมาจากไหนได้ความสกปรกต่างๆนี่มันมาจากไหน มันมาหลังจากเราตายไปแล้วหรือมันอยู่ในร่างกายตั้งแต่สมัยที่เรามีชีวิตอยู่แล้วก่อนตาย เมื่อพิจารณาไปแล้วก็จะทราบชัดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่แล้วในสมัยที่เราทรงชีวิตอยู่ เราเดินไปเดินมานั่งอยู่ทำงานอยู่บริหารอยู่มีความปรารถนาอยู่ในสิ่งทุกอย่าง สิ่งสกปรกทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ในกายเราครบถ้วน บางอย่างที่มันหลั่งไหลออกมาที่อุจจาระปัสสาวะ เราก็มีอาการรังเกียจ เลือดเป็นที่ปรารถนาของคนว่าเลือดดีแล้วร่างกายงามมีความแข็งแรง แต่เมื่อเลือดเราถูกมีดบาดหรือหนามตำ เลือดไหลมานิดหนึ่งเราก็รังเกียจว่าเลือดสกปรก นี่เป็นอันว่าที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่ามาดูซากศพแล้ว ก็จงมาดูว่าร่างกายของเรานี้มันก็มีสภาพอย่างนั้น พิจารณาเห็นเป็นของปฏิกูลสัญญาว่าร่างกายสกปรกเรียกว่าอสุภสัญญา คือจำได้ไว้เสมอว่าร่างกายเราเนี่ยสกปรกเหมือนกับซากศพแบบนี้มันน่ารักตรงไหน และดูกายภายนอก ก็คือกายของบุคคลอื่น ว่ากายของบุคคลอื่นก็มีอาการสกปรกเหมือนกัน เป็นนั้นว่าถ้าเราจะปรารถนาร่างกายของบุคคลอื่นเข้ามาประคับประคอง ก็ชื่อว่าเราต้องการประคับประคองซากศพที่เต็มไปด้วยความสกปรก ในเมื่ออาการมันเป็นอย่างนี้แล้วก็ท่านคิดว่ามันเป็นของดีและของชั่ว เราก็มองเห็นกันชัดๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่ของดีมันเป็นของเลว มันสกปรกทุกอย่าง นี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาต่อไปว่าร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ที่เต็มไปด้วยความสกปรกไม่สะอาดมีสภาพเป็นซากศพอย่างนี้ ที่มันเป็นอย่างนี้ได้ก็เพราะอะไรก็เพราะว่าอาศัยที่ร่างกายของเรานี่มันไม่เที่ยง มันมีการเคลื่อนตัวอย่าเป็นอยู่เป็นปกติ คือมันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปในที่สุด ตามในตอนท้ายตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ ตอนต้นเห็นว่าร่างกายสกปรกร่างกายเหมือนกับซากศพ ซากศพเน่าชั้นใดร่างกายของเราก็เน่าเหมือนกัน ร่างกายของบุคคลอื่นก็เน่าเหมือนกันก็ต่างคนต่างเน่า แล้วเราก็จะไปรักคนเน่าเราจะไปประคับประคองคนเน่าหรือว่าเน่าต่อเน่ามันจะรักกันมันจะประคับประคองกันก็ช่างมันอย่างนั้นหรือ แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ได้คิดนี่ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันเน่า ที่เราปรารถนาเราเข้าใจว่ามันดีมันสะอาดมันสวยสดงดงามไม่สดส่งดี เราคิดอย่างนี้ต่างหาก เราไม่ได้คิดว่ามันเน่า ถ้าเราคิดว่ามันเน่าเสร็จแล้วมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไร อาการที่จะน่ารังเกียจมันก็ไม่มี มันก็อาการที่น่ารังเกียจมันก็จะมีขึ้นเราก็ไม่อยากจะประคับประคอง แต่นี่เราไม่ได้นึก เราไม่ได้คิด คิดว่ามันดีอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำความจริงพระพุทธเจ้าไม่ได้เอาอะไรมาสอนเลย เอาของจริงที่มันมีอยู่ที่อารมณ์เรามันชอบฝืนความเป็นจริงมาสอน ท่านพระพูดกันแบบภาษาชาวบ้านก็บอกว่านี่อย่างโง่ทึมทึกนักเลย ไอ้แบบโง่เง่าเต่าตุนอย่างนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ จงมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี่มันสกปรก ไอ้ซากศพที่เราเห็นก็คือร่างกายสภาพแบบเดียวกับเรา และเราก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นร่างกายของบุคคลอื่นก็มีสภาพเป็นซากศพแบบนั้นทำไมจะต้องไปประคับประคองไปหลงไหลใฝ่ฝัน และก็จงจำไว้ว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีมีสภาพเหมือนกัน คือเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีการเสื่อมการสลายตัวไปในที่สุด เห็นคนอื่นเขาตายก็จงคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตาย มันมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปอันนี้ต้นท้ายนี่เป็นวิปัสสนาญาณ ในเมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปท่านว่ายังไง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นภายในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นเป็นธรรมดาคือความเสื่อมไปในกายบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและก็ความเสื่อมไปในกายบ้าง นี่เป็นอันว่าให้พิจารณาว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นธรรมดา มันไม่ใช่ของผิดธรรมดา ความเกิดขึ้นก็ดีความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในกายเหมือนกายเราก็ดี ความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่นก็ดี และความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปทั้งกายทั้งกายภายในและกายภายนอกก็ดีนี่มันเป็นของธรรมดา ในเมื่อเรามีความรู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาเสร็จแล้วจะมีอะไรมาเป็นทุกข์ นี่เราก็น้อมเข้ามาหาอริยสัจนี่พระพุทธเจ้าท่านเทศอริยสัจ แต่เราฟังอย่างนี้บางทีไม่รู้หรอกว่าเป็นอริยสัจ ฟังกันถุยไปก็ได้ แต่ว่าบางท่านที่มีความฉลาดพอที่เรียกว่ามีบารมีดีคือมีบารมี10ครบถ้วน มีจรณะ15ครบถ้วน มีอิทธิบาท4ครบถ้วน ถ้าหากว่าทั้งสามรายการนี้ครบถ้วน ผมว่าผมไม่ต้องมานั่งสอนอีกแล้ว ไม่มีอะไรจะสอนนะพวกท่านเป็นพระอริยเจ้าไปหมดแล้ว แต่ว่าที่ยังมีการท่านนงอยู่เห็นน่นเสียนิดนี่เสียหน่อยตินั่นนิดตินี่หน่อย ไอ้น่นไม่ดีไอ้นี่เสีย นี่ความเลวมันยังมีอยู่มากในจิต เพราะจิตนี่ไม่ได้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเลย ยังมีความทนงอารมณ์จิตยังพอกพูนไว้ด้วยกิเลส พูดภาษาไทยๆก็เรียกว่าความเลวยังเลยหัวอยู่ นี่ไม่ได้ด่าใครนะพูดให้ฟัง ลดอารมณ์อย่างนั้นเสียว่าอะไรบ้างในโลกเนี่ยที่มันจะต้องทรงอยู่เป็นปกติธรรมดาของมัน ยอมรับหรือนับถืออย่างนั้นจะทำจิตให้มันดิ้นรนอย่างเกินไป พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันเป็นของธรรมดานี่เราฟังกันวันละหลายครั้งหลายเที่ยว แต่ก็ยังขาดสติสัมปชัญญะยังขาดปัญญา เอาเวจีเป็นที่ไปเถอะ เพราะว่าเขาไม่ฟังกันอย่างนี้เขาก็ไปสวรรค์ได้ ถ้าฟังอย่างนี้ยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่อง ยังติโน่นยังตินี่ยัง ถ้ายังติอยู่มากเพียงใดเรายังเลวมากเพียงนั้น แล้วก็ยังไม่รู้จักกาลไม่รู้จักสมัยไม่รู้จักกาละเพียงใดเราก็ยังเลวมากเพียงนั้นความเลวเป็นปัจจัยให้ลงสู่อบายภูมิ อริยสัจนี่ฟังกันทุกวันนะรู้หรือเปล่าว่าฟังอริยสัจ ไม่รู้ นี่สำหรับมหาสติปัฏฐานสูตรที่วัดนี้สอนมา3 รอบ แล้วก็ไปกินอากาศสอนกันมาไม่รู้เท่าไหร่ญาณนิพพานกึกตั้งหลายรอบ กรรมฐาน40ก็สอนกันมา 2-3 รอบ นางปตาจาราเขาฟังกี่รอบ ฟังอะไรบ้างแล้วทำไมท่านจึงได้เป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นผู้เลิศในด้านพระวินัย แล้วเราฟังกันเท่าไหร่ทำไมจึงไม่ได้ รู้จักประมาณใจรู้จักประมาณตัว รู้จักการยับยั้งรู้จักมีสติสัมปชัญญะจำคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ คำว่าธรรมดาให้รู้จักธรรมดาไว้ให้เป็นปกติ คนที่มีความวุ่นวายติโน่นตินี่นี่ คนประเภทนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่รู้จักธรรมดา คำว่าตินี่ผมไม่ได้หมายถึงใครนะทุกคนนะยังมีอะไรที่ต้องติอยู่ไหม ว่านั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบใจของเรายังมีอยู่ไหม ถ้ายังมีอยู่ก็เพิ่งทราบว่ากิเลสมันเลยหัว ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเสียนอกจากจริยาที่จะผิดพระธรรมวินัย ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นธรรมดาแบบนี้ถ้าจิตเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดา อะไรมันมีมาก็ถือว่านั่นมันเป็นเรื่องของมันอย่างนั้นไม่ต้องไปติ สิ่งใดที่แก้ไขไม่ได้อย่าไปแก้มัน อย่าไปแก้ในสิ่งนั้นอย่าไปแก้ที่วัตถุอย่าไปแก้ที่บุคคลมาแก้ที่ใจเรา ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมดาทำไมเราจึงจะต้องเดือดร้อน ทำไมเราจึงจะต้องดิ้นรน อารมณ์ของธรรมดานี่เป็นอารมณ์ของโคตรภูญาณ คืออารมณ์จิตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบัน เรื่องพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ฟังกันมาเยอะ แต่เปล่า ยังที่ยังหนาอยู่มากๆจะมี บางท่านก็บางไปมากแล้วบางทีบางรายก็ยิ่งฟังยิ่งหนาก็มี มาเป็นที่น่าเสียดายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเหน็ดเหนื่อยมามาก ปรารถนาจะให้คนมีความสุขรู้ของกฎธรรมดาแต่คนที่เห็นธรรมดากลับหายาก นี่จงจำให้ดีนะฟังไว้แล้วแล้วก็จงจำไว้ด้วยจงประพฤติปฏิบัติยับยั้งชั่งใจ จะเป็นคนช่างติช่างต่อช่างถ้าจะติก็ติตัวเราตามที่พระพุทธเจ้าว่าอัตนาโยธยตานัง ยงเตือนตนในตนเองกล่าวโทษโจทย์ความชั่วของตนเองไว้ให้เป็นปกติ ท่านกล่าวต่อไปว่า ก็หรือว่ากายนี้มีอยู่การเข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้น ก็เพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่รู้ คือเพียงสักแต่ว่าเป็นที่รู้ธรรมดาของมันเป็นอย่างนั้นก็ช่างมันไปเลยมันอยากจะแก่ก็แก่ อยากจะป่วยก็เชิญป่วยมันอยากจะตายก็เชิญตายมันอยากจะเน่าก็เชิญเน่า ร่างกายของใครที่เราปรารถนาก็ต้องไม่มี เพราะธรรมดามันเลว ถ้าว่าตอบอีกว่าก็เพียงแต่สักแต่ว่าเป็นที่อาศัยและเป็นที่ระลึก ย่อมไม่ติดอยู่ในกายด้วย คือไม่ยึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราและสกายทิฏฐิ เห็นไหม ท่านสอนแบบนี้นะจำให้ดี จำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติแล้วก็ทำตัวให้ได้ด้วย อย่าสักแต่ว่าฟังและอย่าสักแต่ว่าได้ยินอย่าสักแต่ว่าจำใช้ปัญญาคิดด้วยและปลดให้ได้ด้วย ท่านกล่าวต่อไปว่าแล้วก็ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกด้วย ก็ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ เท่านี้พอ ถ้าพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของท่านหมดจากอาสวะกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร นั่นก็คือความเป็นพระอรหันต์เอาละสำหรับการแนะนำกันในวันนี้ มองดูก็เวลาก็หมดแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงทรงกำลังใจของท่านให้ทรงอยู่ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งด้านสมถะและวิปัสสนา ในด้านของมหาสติปัฏฐานสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในนวสีจนกว่าจะถึงกาลเวลาสมควรของท่านสวัสดี